หมู่บ้านอุ้มผางคี ตั้งอยู่บนเทือกเขาตะนาวศรี อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ชุมชนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และวิถีชีวิตอันเรียบง่าย วันนี้ทีมคุณครูจากโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม เดินทางไปยังหมู่บ้านอุ้มผางคี เพื่อมอบวิชาชีวิต ทักษะอาชีพ ให้กับเด็กๆในชุมชน ผ่านกิจกรรม การปลูกเห็ดนางฟ้า เริ่มเรียนรู้ตั้งแต่วิธีการเตรียมวัสดุเพาะปลูก จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น เรียนรู้วิธีการเตรียมเมล็ดพันธุ์ การควบคุมอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของเห็ด ไปจนถึงวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิต แต่ละขั้นตอน คุณครูได้สอดแทรกวิชาการด้านอื่นๆไปด้วย เป็นบูรณาการการเรียนรู้ให้เด็กๆไม่รู้สึกเหมือนท่องตำรา แต่ได้ซึมซับความรู้ไปแบบไม่รู้ตัว เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติจริง ฝึกฝนทักษะการทำงานร่วมกัน เรียนรู้ที่จะอดทน รอคอยผลลัพธ์ และภูมิใจในผลผลิตของตัวเอง เมื่อได้ผลผลิตเห็ดนางฟ้า ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณค่าทางโภชนาการ ร่วมกันประกอบอาหารจากเห็ดที่สดใหม่ ทานกันอย่างเอร็ดอร่อย ภายใต้วิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวเขาเผ่าปกาเกยอ ผลผลิตเห็ดนางฟ้าส่วนหนึ่ง เด็กๆก็ได้นำไปแบ่งปันและเรียนรู้วิธีการจัดจำหน่ายเห็ดนางฟ้าในชุมชน บางทีบทเรียนชีวิตที่ล้ำค่า คือการได้รู้จักคุณค่าของธรรมชาติ สู่การเลี้ยงชีพอย่างไม่เบียดเบียนกันและกัน เสียงหัวเราะ รอยยิ้ม และมิตรภาพ เกิดขึ้นท่ามกลางการเรียนรู้ เด็กๆ คุณครู และคนในชุมชน ร่วมเรียนรู้ แบ่งปัน และเติบโตไปด้วยกัน เรียนดี มีความสุข บนผืนป่าและสายน้ำ แห่งหมู่บ้าน อุ้มผางคี